สวัสดีครับวันนี้ก็จะมา แสดงวิธีประกอบฝาหน่วงนะครับ รอกค็อบบร้านะครับเพราะว่ามีน้าๆนักตกปลานะครับถอดแล้วก็หลุดออกมาแล้วก็ประกอบเข้าไปไม่ได้ก็เดี๋ยวจะโชว์ให้ดูนะครับว่าประกอบยังไงนะครับอย่างแรกก็เลยเอาแผ่นพลาสติกสีดำนี้นะครับ วางลงไปบนช่องที่เราใส่ฝาหน่วงก่อนนะครับโดยที่เอาเขี้ยวใส่เข้าไปในร่องเลยนะครับ มันจะมีเขี้ยวอยู่สองข้างนะครับโอเคแล้วต่อไปก็เอาเม็ดสีดำๆนี่นะครับ ใส่เข้าไปก่อนในรูของแผ่นพลาสติกสีดำอีกชิ้นหนึ่งนะครับ เอาเป็นสีดำแผ่นสีดำใส่เข้าไปก่อนแล้วก็แผ่นสีน้ำตาลนะครับ ตามเข้าไปอีกอันหนึ่งนะครับ โอเค แล้วก็วางเข้าไปในฝาหน่วงนะครับโดยที่ฝาหน่วงข้างในจะมีรูอยู่นะครับ ด้านหลังของแผ่นนี้จะมีเขี้ยวอยู่อันนึงนะครับก็ต้องใส่เข้าไปให้ตรงกันนะครับมันจะได้ล็อกอยู่นะครับ นะครับนี่นะครับพอมันล็อกแล้วก็ จะไม่หมุนแล้วก็ใส่แผ่นอลูมิเนียมเข้าไปนะครับ นั่นนะครับ แล้วก็ไขเข้าไปนะครับ พอไขเข้าไปถึงระดับหนึ่งแล้วมันจะดังมันจะทำให้สร้างเสียงนะครับจะมีเสียงแก๊กๆนั่นนะครับโอเคแค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วครับง่ายๆนะครับ